วันนี้ Bigyaus Channel ก็พามากิน ร้านในตำนานนะครับ มาเชียงใหม่ ต้องมากินนะลองมานะครับ อร่อยมาก ร้านข้าวต้มปฐมนะครับ เปิดตั้งแต่ตอนเช้า 6:30 นะครับ ก็เป็นตำนานตั้งแต่ 40 ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี 1979 นะครับ ร้านปฐม นะครับ ข้าวต้มนะครับ เปิดเช้าอยู่ตรงข้ามกับม.ราชภัฏเชียงใหม่นะครับ เป็นร้านสไตล์จีนนะครับ เป็นร้านห้องเดียวขนาดใหญ่นะครับโปร่งโล่งสบายนะครับ เดี๋ยวเรามาสั่งอาหารกันนะจ๊ะ
มา กินอะไร
ต้มมะระผักกาดดอง
ต้มมะระ
ข้าวต้ม
ฮะ
ข้าวต้มอ่ะแล้วต้มมะระ
ไอ้แฮมไก่คั่ว ยังแฮมเลย พะโล้อย่าง
โอ้
พะโล้ขาหมูกะ
อืม
พะโล้ขาหมู ผัดอะไรเหรอ
ผัดมะเขือยาว
ผัดมะเขือยาว
มะเขือ ข้าวต้มข้าวสวยค่ะ
ข้าวสวยหนึ่งข้าวต้มหนึ่ง
ข้าวต้ม เอาแฮม
หมูเค็มไหมคะหมูเค็มอร่อยนะคะ
เมนูเด่นนะครับที่ ต้องมาสั่งนะครับประจำร้านนะครับ ได้แก่นะครับผัดมะเขือยาวนะครับ
นี่
หมูเค็มนะครับจับฉ่ายกุนเชียงพะโล้รวมนี่ถือว่าเด็ดเลยเดียวสำหรับร้านนี้นะจ๊ะ
นี่เหรอ
ใช่ไหม
เป็นอีกร้านนะครับที่เมื่อมาเชียงใหม่นะครับบอกเลยนะครับคนพื้นที่ส่วนใหญ่รู้จักแต่นะครับเป็นลูกค้าประจำแน่นอนนะครับ
เอาเกินมากินกับใครวะ แน่นอนเหรอ ก็ให้เลย
รสชาติอร่อยนะครับร้านปฐมเปิดขายมานานกว่า40ปีนะครับ รสชาติสไตล์จีนแท้นะครับเป็นรสชาติร้านข้าวต้มกุ้ยเปิดตั้งแต่เช้านะครับซึ่งหายากมากโดยปกติแล้วนะครับ ร้านข้าวต้มชอบเปิดตอนเย็นๆนะครับ พี่ว่าร้านนี้ตอบโจทย์มากนะจ๊ะ ที่เราเห็นนะครับเป็นหมูเค็มนะครับอร่อยมากเลยทีเดียวจะ ถึงได้สั่งนะครับอร่อยตามคำแนะนำนะครับ อันนี้ถือว่าเด็ดนะครับไม่ห่วงน้ำจิ้มเลยทีเดียวเต็มที่เลย FC นะครับ หวานๆเค็มๆมันๆนะครับรสชาติ very good นะจ๊ะ หวังว่า FC คงชอบนะครับคลิปนี้นะครับร้านข้าวต้ม ปฐมนะครับเชียงใหม่นะจ๊ะยังไง FC มาแวะชิมนะจ๊ะ คราวหน้านะครับลำนักแกจะพาไปที่ไหน FC ติดตามกันต่อไปนะจ๊ะ Thank you very good FC ทุกท่าน